มูลนิธิเพชรเกษมหัวหินได้จัดพิธีทอดผ้าป่าโลงศพจำนวน 7,500 โลง พร้อมทั้งได้แจกถุงยังชีพให้กับชาวบ้านด้วยค่ะ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 นางปวีณา หงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณา หงสกุลเพื่อเด็กและสตรี เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าโลงศพ และแจกถุงยังชีพให้กับประชาชน พร้อมทั้งทำบุญซื้อเสื้อเพื่อน้องสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษหัวหิน โดยมีนายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน พันตำรวจเอกหงพงษ์วิสิทธิ์ชนะชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหินเข้าร่วมงาน นายสหชาติลิ้มเจริญภักดี ประธานมูลนิธิเพชรเกษมหัวหินให้การต้อนรับ ณ มูลนิธิเพชรเกษมสำนักงานใหญ่ หมู่ 3 ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน เนื่องด้วยทุกปีทางมูลนิธิเพชรเกษมหัวหิน มีประชาชนมาขอรับโลงศพผู้ยากไร้ในแต่ละเดือนเป็นจำนวนมาก ซึ่งทำให้โลงศพไม่เพียงพอในการให้ความช่วยเหลือประชาชน เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน ทางมูลนิธิร่วมกับเพจอีจันจึงจัดงานทอดผ้าป่าโลงศพจำนวน 7,500 โลง เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และไร้ญาติ พร้อมกันนี้ยังได้แจกถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง ไข่ น้ำปลาและผลไม้ ให้กับประชาชนในพื้นที่กว่า 500 ชุด เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ให้กับประชาชน และเปิดให้ร่วมทำบุญซื้อเสื้อวิ่งเพื่อน้อง ในกิจกรรมร่วมวิ่ง Virtual Run วิ่งช่วยน้อง นำรายได้สร้างโรงเรียนเด็กพิเศษ หน่วยบริการหัวหิน โดยผู้ที่สมัครเริ่มวิ่งสะสมระยะทางที่ไหนก็ได้ ใช้แอปพลิเคชันบนมือถือเพื่อบันทึกผลการวิ่ง หรือถ่ายภาพจากหน้าจอลู่วิ่ง หรือนาฬิกาให้เห็นระยะจำนวนทาง วันที่และเวลาในการวิ่ง ส่งผลการวิ่งวันที่ 1-31 มีนาคม 2515 โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2515 ถึงวันที่ 15 มีนาคม 2515 สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจอีจันและมูลนิธิเพชรเกษมสำนักงานใหญ่ หมู่ 3 ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน เพื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือน้องๆพิการและสังคม